สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยู่กับตามใจตุ้ย EP ที่ 54 นะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารของ manchesterunited กันครับ ก็ค่ำคืนนี้นะฮะ แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีคิวที่จะต้องยกพลไปเยือนเซบีย่านะครับทำศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ซึ่งเป็นเกมสำคัญที่แมนยูไนเต็ดจะต้องชนะเพื่อการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนั้นนะฮะ ก่อนอื่นเลยครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเพื่อนตุ้ยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของสัญญาใหม่แห่งดาบิด DKR นั่นเองนะครับก็ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวออกมาโดยตลอดนะครับประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวโดยตลอดว่า DKR เนี่ยจะขยายสัญญาใหม่กับ manchesterunited นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะ ESPN นะครับซึ่งก็เป็นสื่อกีฬาชั้นนำของโลกเลยนะครับได้ออกมารายงานข่าวว่าดาบิด DKR เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญาใหม่กับ manchesterunited แล้วนะครับนายทวารมือหนึ่งแห่งค่ายปีศาจแดงเนี่ยนะครับกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่ากำลังจะขยายสัญญาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยที่ล่าสุด ESPN เขาบอกว่า สัญญาใหม่ของ DKR กับทัพปีศาจแดงเนี่ยกำลังจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับโดยที่ DKR เนี่ยจะยอมลดค่าเหนื่อยจากเดิมนะครับ 375,000 ปอนด์ลงนะฮะแต่ว่าทางแมนยูไนเต็ดก็มีเงื่อนไขนะครับ มีเงื่อนไขที่ว่า จะจ่ายเงินเพิ่มให้กับ DKR เป็นเงินโบนัสเลยครับตามผลงานในสนามนะฮะอย่างเช่นสมมุตินัดนี้ DKR สามารถเก็บคลีนชีทได้นะครับก็จะรับเงินเพิ่มเท่านี้เท่านี้และก็อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติลงสนามให้กับ manchesterunited ในจำนวนนัดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็จะได้เงินเพิ่มไปนะครับอันนี้เป็นโบนัสจ่ายเพิ่มตามผลงานของนักเตะนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไว้แล้วล่ะนะครับแล้วก็ค่อนข้างเห็นด้วยเลยนะครับกับโครงการนี้ของ manchesterunited นะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะนอกจากจะเป็นการช่วยลดภาระเรื่องของเงินค่าจ้างนักเตะในสโมสรแล้วนะฮะยังเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้กับนักเตะนั่นเองนะครับเพื่อที่ DKR เนี่ยจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เล่นได้อย่างมีมาตรฐานเลยครับคือ DKR เนี่ยปีนี้ในยุคของเอริกเทนฮากกลับมาฟอร์มดีครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการ เตะ บอลเปิดเกมจากหน้าปากประตูที่บางทีก็บิดเบี้ยวไปอาจจะก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการเซฟเนี่ยต่างๆมันดูไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย DKR เป็นคนที่ มาตรฐานมันก็ดู drop ลงไปไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวาแล้วถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ใช้โครงการแบบนี้มอบโบนัสให้ตามผลงานแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นเลยครับที่ทำให้ DKR เนี่ยนะฮะได้พัฒนาตัวเองนะครับรวมถึงรักษาฟอร์มให้มันมีมาตรฐานด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูนะฮะว่ามันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องต่อมาที่จะพูดกันในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวของ ทีมงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับที่ได้ลัดฟ้าไปยังประเทศสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการประกาศออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะว่าใครกันนะครับที่ได้ไปเยือนเซบีย่ากันบ้างนะครับซึ่งก็มีข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะว่านักเตะแกนหลักที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นลุคชอนะครับ ไทเรลมาลาเซียนะครับรวมไปถึงมาเซลซาบิเซอร์แล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับมีชื่อเดินทางทั้งหมดเลยนั่นหมายความว่าทั้งหมดทั้ง4คนนี้จะมีโอกาสช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและถามว่าเกมนี้เอริกเทนฮากจะจัดทีมยังไงนะครับในเมื่อมีปัญหาเยอะซะเหลือเกินนะครับตั้งแต่คู่เซนเตอร์ที่บาดเจ็บไปทั้ง2คนเลยนะครับราฟาเอลวารานแล้วก็ลิซันโดรมาติเนสนะครับรวมไปถึงตำแหน่งผู้เล่นตัวทำเกมหมายเลข10นะฮะบรูโน่แฟร์นันด์ก็ติดโทษแบนนะครับในความคิดผมนะฮะ แผงหลังนะครับ ผมยังเชื่อว่าจะเป็นแอรอน วานบิสซาก้า แฮร์รี่แม็กควายวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่ยืน ในเกมนี้นะฮะเพราะว่าคู่แฮร์รี่แม็กควายกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยนัดที่แล้วที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมว่าเขาผลงานดีใช้ได้นะครับส่วนแอรอนวานบิสซาก้าเนี่ยเขาก็ตามผลงานตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วส่วนแบ็กซ้ายนะครับ เราอาจต้องดูความฟิต ของลุคชอเป็นหลักนะฮะว่าเขาพร้อมที่จะเป็นตัวจริงหรือเปล่า ไทเรลมาลาเซียผมว่านัดนี้มีโอกาสที่จะโดน drop นะครับส่วนดิโอโกดาโลนัดที่แล้วที่ ลงสนามเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เขา ทำประตูได้ก็หรือถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับคือถ้าลุคชอไม่พร้อมที่ออกสตาร์ทผมเชื่อว่าตำแหน่งนี้จะตกเป็นของดิโอโกดาโลนั่นเองนะครับส่วนมิดฟิลด์ ผมเชื่อว่ามาเซลซาบิเซอร์จะได้เป็นตัวจริงในตำแหน่งหมายเลข10แทนที่ของบรูโน่ แฟร์นันด์สที่ติดโทษแบนนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่ามิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นคริสเตียนเอริกเซนเล่นกับกาเซมิโร่คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยนัดที่แล้วนะฮะที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จริงๆเขาจะต้องเป็นตัวสำรองนะซาบิเซอร์จะต้องเป็นตัวจริงแต่ดันมีอาการบาดเจ็บในช่วงตอนวอร์มซึ่งมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากทำให้ซาบิเซอร์จะสามารถเล่นได้ในเกมนี้และเขาก็จะเล่นในตำแหน่งที่เขาเคยยิงได้2ลูกในเกมเจอกับเซบีย่านั่นเองนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้เทนฮากจะส่งมาเซลซาบิเซอร์ลงเล่นเป็นหมายเลข10แล้วคริสเตียนเอริกเซนจะเล่นมิดฟิลด์คู่กลางกับทางด้านของกาเซมิโร่ซึ่งหมายความว่านั่นคือมิดฟิลด์คู่กลางที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวรุก ข้างขวาและข้างซ้ายผมเชื่อว่าจะเป็นอันโตนี่คนหนึ่งละที่นัดที่แล้วยิง1จ่าย1ในเกมกับฟอเรสต์นะครับส่วนด้านซ้ายถ้ามาคัตแรดฟอร์ดพร้อมเต็มถังแน่ผมเชื่อว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงส่วนแดนหน้า ผมเชื่อว่าจะเป็นอองโตนี่มาเซียลนะครับนี่คือการจัดทัพที่ผมคาดเดานะฮะว่าเอริกเทนฮากจะทำยังไงในการไปเยือนรามอนซานเชสปิสควรส่วนเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะครับว่าคืนนี้จะออกมาเป็นยังไงแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรฮะว่าเอริกเทนฮากจะจัดทัพยังไงในการไปเยือนเซบีย่าในค่ำคืนนี้และผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ